อนุโมทนาบุญนะคะ
เอากสาธุแล้วลูกสาธุครับ
ขอให้ได้บุญให้ร่ำรวยนะคะ
ครับสาธุครับ
สุขภาพแข็งแรง
เฮ้ยผมไม่กินหมดขนม
ปรารถนาอะไรก็ให้ได้ทุกอย่าง
อ๋อจ้า
สาธ
ค่ะ
ุ
สาธุสาธุ
ค่ะขนมค่ะโรงทานขนมของคุณประภัสสรนะคะ ขอบคุณค่ะ
โบราณเด้อตัวเล็กนี่โบราณ
ค่ะคนละอันละอันค่ะแบ่งกันให้ได้กินหลายๆคน
จะได้หลายคน
ไม่ได้หยิบมาละ
ค่ะ
เอาแม่เฮ้ยเอาแม่ เออ
ค่ะ
เออเออเออ เอามาฝากลูกสองอัน เออไป อ่านคน
อันก็พอละรู้
เอากี่อันนะ เอาสามอันบอก
<laughs>
เอาเร็วๆมาเอา กี่อันเอาสองอันนะยายอนุญาต
โอ้ย
ฮะลูกเฮ้ยนี่นะ
โอ้ย
เอาไป เอาไปไหนเอาไปแบ่งใครเอาเลย
ไงลูก มาแจกขนมโรงทานดีไหมครับ สนุกไหมครับสนุกไหมครับลูกดีไหม แป๊บเดียวจะหมดเลยใช่ไหม
อันนี้ช็อกโกแลต อันนี้ถั่วแดง
หนูได้ยัง
ไส้ครีม
อ่ะเอาการ์ดแจกเลย เอาการ์ดแจกเลยลูก
แจกเลยค่ะเอาแจกเลยแจกัเลย
ขอบคุณคร บ เป็นยายแจกเป็นยายแจกั
คร บ
มาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ขายดีนะขายดี
เอาใส่เอาใส่ถือดีๆถือดีๆ
สองมือลูกเออเอาก็จะไปแจกที่ไหน เดินไปแจกไปถือสองมือเลยเออ นี่ข้างในก็มีนะนี่ข้างในนี่ ยายๆเนี่ย แจกมันก็ได้ยายๆนี่ไปแจกเลย ขนมครับบอกอย่างนี้ลูก ขนมครับขนมครับ เอาไว้กินกับกาแฟตอนเช้านะลูกเนาะ ขนมครับ
เอาให้ยายเย็นหน่อยยายเย็นเออนั่นแหละยายเย็นน่ะต่อหน้าหนูน่ะเออนั่นแหละเออ
ขนมครับบอกสิเรื่อง ขอรองเท้าหน่อยครับ
<laughs> หลานยายเล็ก
ขนมครับบอกด้วยลูก
ค่ะทำบุญทาน
ได้แล้ว
ไปข้างในไปข้างใน
นะคะ ให้กำลังทรัพย์กำลังใจ
อ่า
ทำด้วยกำลังใจก็เป็นบุญค่ะ
ครับเนี่ย
เดินดีๆเด้อเดินดี
นี่ไปขนมไหมครับ
ต่างระดับเด้อต่างระดับ
บุญค่ะ
บอกสิลูกขนมไหมครับ
ต่างระดับเอาไปให้ ยายกงหน่อยยายกงให้ยายกงหน่อย เออยายกงนะ
ค่ะสาธุค่ะ
ให้ยายด้วยหมดเลย
คุณค่ะ
ครับเดี๋ยวเลยครัับ
สวัสดีคร บ
ครับไหว้ด้วยสิลูกไหว้ด้วย ครับ
หมดแล้วบ่มันหมดหรือยัง
เบอร์ละ
หมดแล้วก็เอาไปคืนให้ยาย
Fantastic.